สวัสดีค่ะ เจอกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆ อร่อยๆนะคะวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ไปที่ตลาดมาค่ะ ไปเจอปลาดุกสดๆค่ะทุกคน ก็เลยจะมาแกงเผ็ดปลาดุกจ้ะนะคะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาทำแกงเผ็ดปลาดุกอร่อยๆเลยนะคะ เป็นปลาดุกทะเลค่ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็มาหั่นนะคะบ้างๆอย่างนี้ค่ะนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มาล้างให้สะอาดแล้วก็พักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำอย่างนี้นะคะ เตรียมผัดเผ็ดนะคะ ทุกคน เตรียมแกงเผ็ดนะคะ เครื่องแกงเผ็ดนะคะ ก็มีนี่ค่ะนะคะ ก็จะมีกระชายค่ะทุกคนนี่นะคะ มีกระชายแล้วก็มีพริกไทยนะคะนี่ค่ะ มีพริกไทยอ่อนเนี่ยค่ะ ทุกคน เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะนี่ค่ะนะคะ ก็ตัดพอดีคำค่ะนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็มีใบมะกรูดจากทุกคนนี่ค่ะนะคะ เครื่องก็มีซอสหอยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ที่ขาดไม่ได้แล้วก็คือพริกแกงเผ็ดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสค่ะ ทุกคนซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ มาเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำเลยนะคะ ไม่พูดเยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยนะคะ แกงเผ็ดอร่อยๆมาเลยจ้า ตามมาเลยค่ะ ทุกคน ค่ะ แกงเผ็ดอร่อยๆกันนะจ๊ะวันนี้ <coughs> ก่อนอื่นก็เหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตเปิดแก๊สก่อนค่ะ ค่ะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดค่ะ ตามด้วยปลาดุกค่ะ ปลาดุกสดมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะทำแบบนี้อร่อยๆค่ะทุกคนนะคะ แกงเผ็ดปลาดุกนะคะ อร่อยจัดจ้านค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคน นะคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะนะคะ อร่อยๆ เหยาะน้ำลงหน่อยนะคะ เหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตเร่งแก๊สหน่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนสูตรนี้นะคะลองไปทำดูค่ะอร่อย สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ แซ่บมากๆ แกงเผ็ดปลาดุกทะเล อร่อยอร่อยค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำปลาค่ะทุกคนกะเอานะคะ ของเหินฟ้าอินดี้แกงเผ็ดอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ก็คือทำไปเถอะค่ะเพราะว่าของกับทำกับข้าวมันไม่มีสูตรตายตัวค่ะก็คือเอาที่ เราชอบนะคะปรุงตามที่เราชอบนะคะที่เราชอบกินนะคะเราก็กะเอาให้มันอร่อยอะค่ะทุกคน นะคะซอสฝาเขียวค่ะ เอาแบบว่าปรุงตามสัญชาตญาณว่างั้นเถอะค่ะนะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ทำอาหารมันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคนนะคะ ก็คือเราปรุงตามความอร่อยตามความชอบของเราอะค่ะเราชอบกินรสไหนเราก็ปรุงตาม ที่เราชอบอะค่ะ เพราะแต่ละคนก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะใส่ผงปรุงผงชูรสนิดหน่อยค่ะทุกคนถ้าคนไหนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ค่ะปรุงแค่นี้แหละค่ะทุกคนอร่อยแล้วค่ะแกงเผ็ดปลาดุก เพราะว่าตัวเหินฟ้าอินดี้กินจัดจ้านหน่อยค่ะก็ ส่วนมากก็จะเน้นจัดจ้านเผ็ดร้อนนะคะ ปลาดุกนี่แน่นๆสวยๆเลยค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ ค่ะทุกคนน่าอร่อยไหมคะ ควันออกฉุยไฉเลยค่ะน่ากินไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่กระชายค่ะทุกคนลงไปค่ะ นะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะทุกคนนะคะนี่พริกไทยอย่างนี้นะคะใส่ลงไปค่ะ นะคะตามด้วยใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้านี่เราจะใส่ทีหลังค่ะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่ากินไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้นะคะมาตักพร้อมกันเลยนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ แกงเผ็ดปลาดุกค่ะทุกคนอร่อยอร่อยนะคะนี่นะคะน่าอร่อยไหมคะทุกคนนี่ควันออกฉุยไฉเลยค่ะนี่ นะคะเดี๋ยวตามมาตักพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนี้เลยนะคะ ดูสิคะน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนนี่น่าอร่อย เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ตักค่ะ แน่นๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยแน่นๆ ใส่กระชายเยอะๆมีประโยชน์ค่ะทุกคน แล้วก็เผ็ดร้อนนะคะ มีพริกไทยอ่อนด้วยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะเข้มข้นค่ะ ราดข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคนโอ้บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เจริญอาหารมากๆเลยล่ะค่ะลองทำกินดูค่ะอร่อยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเผ็ดนะคะปลาดุกค่ะ นะคะแกงแบบว่าขลุกขลิกขลุกขลิกอะค่ะทุกคนไม่ได้ใส่น้ำเยอะนี่น่ากินไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แกงเผ็ดปลาดุกเนาะทุกคน ค่ะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาดูเลยค่ะ นี่ นี่ แกงเผ็ดปลาดุกร้อนๆอร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน นะคะเดี๋ยว เหินฟ้าอินดี้ก็จะโรยด้วยพริก นะคะนี่ น่ารับประทานไหมคะทุกคนแกงเผ็ดปลาดุกนะคะคือ ไม่ใส่น้ำเยอะใส่น้ำประมาณคลุกคลิกคลุกคลิกอะค่ะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตนะคะตักพริกใส่สักหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนะคะใส่พริกสักนิดนึง ใส่เพิ่มสีสัน เพิ่มความจัดจ้านสักหน่อยนึง เรียบร้อยค่ะนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเผ็ดปลาดุกนะคะฝีมือเหินฟ้าอินดี้ค่ะทุกคนนะคะมารับประทานด้วยกันเลยค่ะทุกคนนี่อร่อยอร่อยนะคะนี่แน่นๆนะคะปลาดุกสดๆนะคะพริกแกงแบบ เข้มข้นนะคะเพราะว่าเหินฟ้าอินดี้เป็นคนทำรสจัดจ้านนะคะทุกคนนะคะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะเป็นเมนูกับข้าวหรือเมนูกับแกล้มก็ได้ค่ะทุกคนแล้วแต่สะดวกเลยค่ะค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะจากลากันนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ฝากทุกคนนะคะกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ หลักๆเลยก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เหินฟ้าอินดี้ค่ะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มีให้เหินฟ้าอินดี้นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ลาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะ